ไม่สนุกเลย ความคิดและความรู้สึกทั้งหมดมีแค่นี้น่ะเหรอ หยุนเชิง เอ๊ะ หยุนเชิง นายเป็นอะไรไป หยุนเชิง เออ ไม่ ไม่นะ ไม่ เออ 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 นายน้อย มอบความคิดและความรู้สึกให้มัน ก็เท่ากับว่าสอนให้มันโกรธแค้นและตอบโต้ เออ เอออ้า ไม่นะซูหยาง อย่าลงมือกับมนุษย์เพราะนายจะ ฮะ นี่คือจุดจบของการทำร้ายมนุษย์ การระเบิดตัวเองเป็นการปกป้องมนุษย์ ไม่นะ ที่นายน้อยติดตั้งให้มันเองกับมือ ซูหยาง ไม่ ขอโทษ ซูหยาง ขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันเกลียด หยุนเชิง หยุนเชิง ฮะ หยุนเชิง นายไม่เป็นไรใช่ไหม ขอโทษ ฉันขอโทษ เป็นอะไรไป ฝันร้ายงั้นเหรอ อย่ากลัวไป มันเป็นแค่ความฝัน ตอนที่เป็นไข้ร่างกายจะอ่อนแอ ทำให้ฝันร้ายได้ง่าย ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษ อย่าเกลียดฉันเลยนะซูหยาง ฮะ ฝันเกี่ยวกับฉันงั้นเหรอ?